จากนักรบมังกรและลูกศิษย์ สู่อาจารย์บทเรียนส่งท้ายก่อนอำลาตำแหน่งนักรบมังกร และหาผู้สืบทอดในภาค สี่ kungfupanda สาม
I'm looking for my son.
Dad?
Give your old man a hug!
How do we know he's even related to you?
Look at that! It's like looking in a fat mirror. Come home with me.
เป็นเรื่องราวต่อจากภาคสองเลยนะครับ โดย หยิบเอาปมที่ทิ้งไว้ในท้ายภาคสองมาเล่าต่อนะครับ มาเหลา เพื่อที่จะ เอ่อมาโยงนะครับ แล้วก็นำเสนอเรื่องราว ให้สอดคล้องนะครับ แล้วก็เชื่อมกัน ซึ่งเหมือนจะเป็นแนวๆหมดมุกไปด้วยซ้ำนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ยังคงนำเสนอเรื่องราวของโปนะครับ ที่ต้องก้าวสู่ขั้นสุดท้ายคือการเป็นอาจารย์และเชี่ยวชาญการใช้พลังยุทธ โดยการต้องรู้จักตัวเองนะครับ ถามตัวเองว่าตัวเองเป็นใคร พร้อมมีพ่อที่มาตามหาโป โดยได้สารจากสวรรค์ที่ให้ตัวเองนั้นออกมาตามหาลูกชายที่พลัดพราก ลี่ชาน พ่อของโปนะครับ ที่ภาคนี้ดูผิดหูผิดตาไปจากภาคที่สองนะครับ ในเรื่องของการดีไซน์และออกแบบ ภาคสองที่เขาทิ้งเอาไว้เนี่ยดูมีความขรึมนะครับ ความเก่งกาจนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าหน้าเสื้อผ้าดูแบบ เป็นผู้มีวรยุทธ์แล้วกัน นะครับ แล้วก็หน้าตาดู ขรึมๆนะครับ พอมาอยู่ในภาคสามเหมือนไม่ได้คุยกันมาก่อนนะครับ ว่าหลี่ชานเนี่ยควรจะเป็นตัวละครแบบไหน จนกระทั่งตัดสินใจได้ว่าอ่ะเอาเป็นตัวละครแบบพ่อของป๊อปปี้ในโทรแล้วกัน เออ ที่แบบ สุดเอ่อในภาคสองย้อนอดีตนะครับเอ่อตัวของหลี่ชานนะครับ ดูเหมือนจะมีวิชายุทธนะ ถือค้อนที่ดูจะเป็นวิชายุทธซะด้วย ค้อนเหมือนกับเอออาจารย์แรดนะครับ คล้ายกันเป๊ะ นะ ดูเหมือนจะมีวรยุทธ์แต่สุดท้ายพอในภาคสามดูไม่มีวรยุทธ์อะไรเลย แต่ช่างมันเถอะครับ การมีตัวละครตัวนี้เพิ่มเข้ามา ก็ทำให้คนดูได้รู้จักชื่อเก่าของโปอย่างบัวน้อยเหมือนกัน แล้วก็ทำให้ลุงห่านของเรามีบทเยอะที่สุดในบรรดาทุกภาคด้วย กับซีนในตำนานที่ลุงห่านแอบติดเป้ของโปมาเพื่อตามโป กลัวโปจะโดนแย่งไปนะครับ กับวลีเด็ดสุดฮาและมีมอย่างเตี่ยบินได้หรอ เตี่ยมีปีกโป
เตี่ยบินได้เหรอ
เตี่ยมีปีกปอ
ภาคนี้ลุงห่านมี airtime ที่เยอะมากๆ แถมบทยังช่วยเพิ่มมิติ ในตัวละครของลุงห่านอีกนะครับ แล้วก็มี moment ที่หลี่ชานถามลุงห่านเรื่องเก็บความลับ หมู่บ้านลับแลของแพนด้าด้วยนะครับ ชอบ dialogue ตรงนี้มากนะครับ หมู่บ้านแพนด้าต้องเก็บเป็นความลับจากคนนอก ไม่ต้องห่วงอั๊ว อ้วเก็บความลับเก่งตั้งยี่สิบปีที่อ้วเพิ่งมาบอกอาโปว่าเก็บเขาเอามาเลี้ยงเขาหลงคิดว่าตัวเองฟักออกมาจากไข่ห่านตั้งนาน
โอ้ ใช่ เรื่องนั้นน่ะเราบอกที่ตั้งของหมู่บ้านให้คนอื่นรู้ไม่ได้ เพราะงั้น
อ๋อ หาว่าข้าเก็บความลับไม่ได้เหรอฮะ <laughs> ข้าเลี้ยงโปมายี่สิบปี ถึงจะบอกเขาว่าเก็บเขาเอามาเลี้ยง
เรื่องจริงเหรอ
จริง
งั้นได้
แต่ภาคนี้นะครับมันไม่ได้มีเสน่ห์แค่ตัวลุงห่านไง ชีฟูด้วยครับ ภาคนี้บทน้อยนะครับแต่เน้นฮา เราจะได้เห็นมุมหลุดๆอีกมุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนของชีฟูทั้งเรื่อง คือทั้งเรื่องอ่ะเราจะเห็นชีฟูถึง ถึงความโบ๊ะบะความฮาที่หยิบเอา เอามาแบบเต็มที่เลยครับ ทั้งภาคแรกภาคสองเนี่ยคือมุกนั้นอ่ะเอามาใช้เป็น Easter egg เพื่อเชื่อมภาคแรกภาคสองเลยครับโดยเฉพาะมุกคัมภีร์ที่แบบ ว่างเปล่าอ่ะ อันนั้นดีใช้ได้เลยนะ แถมบทยังโดนแกงนะครับด้วยการเป็นกระสอบทรายนะโดนตัวร้ายเล่นไม่พอ โดนเตี่ยๆของ ของอาโปทั้งหลี่ชานแล้วก็ลุงห่านเนี่ยเอากระทะฟาดหน้าตอนเป็นยอมบี้อีกนะครับส่วนยอมบี้คือซอมบี้หยกนะครับที่วานอนกับโปตั้งให้แถมช่วงท้ายก็ reaction ของชีฟูตอนได้เห็นโปถือคทาไม้ ของ อูเกครับคือโคตรชอบเลย moment scene นั้นน่ารักด้วยนะตรงแบบช่วยสอนข้าได้ไหมแล้วก็ทำตาปิบๆนะครับ โคตรชอบเลยมุมมองของชีฟูมุมนี้น่ารักเหมือนกันนะครับเป็น moment ที่ดีน่ารักจริงๆอีกอย่างคือเรื่องทำเฟี้ยวนะครับอันนี้ก็ชอบแต่พอพูดถึงชีฟูแน่นอนครับอูเกตัวละครโปรดของผมเต่าแก่สุดเฟี้ยวที่ภาคนี้เนี่ยเขากลับมากับการโชว์สเกลพลังที่โหดแต่จบเร็ว เอาจริงๆนะครับอูเกโหดนะตอนสู้กับตัวร้ายในปรภพสเกลพลังอย่างโหดเลยแต่มีมุกด้วยมีมุกไม่พอสอนคน ดูแล้วก็สอนตัวละครอย่างคายอีกนะครับโผล่มาแป๊บเดียวแต่น่าจดจำ ส่วนช่วงท้ายนะครับที่มอบไม้กายสิทธิ์ ให้กับโปก็มีการบอกเลยนะว่าเอาไปเถอะ ข้ามีอันที่ใหญ่กว่าอย่างชอบเลยครับมีมุก Easter egg ด้วยนะครับคือมุกตอนที่อูเกสลายไปกับกีบดอกซากุระ หรือต้นท้อครับในภาคแรกนะครับภาคนี้ก็เอามาเป็นมุกเป็น Easter egg นะครับประเด็นอีกอย่างที่อูเกพูดไว้กับโปก็คือโปมันถามว่าข้าสามารถกลับไปได้ไหมกลับไปในโลกคนเป็นอูเกก็บอกว่าไม่ข้าไม่รู้ข้าไม่เคยร้อง แสดงว่าอูเกเนี่ยกลับไปตอนไหนก็ได้นะครับถ้าอยาก ประเด็นนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับแล้วก็น่าจะนำมาต่อยอดในภาคสี่ แน่นอนนะครับดูจากตัวอย่างแล้วแต่เสียงภาคอูเกภาคไทยเสียงเดิมคุ้นหูแล้วก็ชอบด้วย ส่วนตัวร้ายประจำภาคนะครับเป็นภาคที่ตัวร้ายโกงที่สุดแล้วแล้วก็บั๊กที่สุดในเรื่องแล้วเก่งโคตรๆเลยครับคาย กับมุก ข้าชื่อคาย ใครนะ
I has returned!
Who? The Master of Pain, Beast of Vengeance, Maker of Widows. Oh. Okay, I used to work with Oogway.
Oh, Master Oogway.
Silence!
ตัวร้ายที่เท่ไหมก็เท่ครับ อาวุธก็เฟี้ยว สเกลพลังก็โกง แต่เสียดาย ติดตลกเกินทำให้ตัวร้ายภาคนี้เนี่ยมันดูหมองลง แล้วก็ดูเป็นตัวที่ถูกลืมด้วยนะครับ เพราะมันชื่ออะไร มันชื่อไข่ไง ใช่ มันเป็นไข่ <laughs> โดยเฉพาะซีนเจ๊าะแจ๊ะนะครับ ดีเจเชาๆภาคดี ซีนฮาฮาซีนหนึ่งเลย
เอาไว้ชีวิตข้าเหรอ ขอร้องได้ไหมอย่ามาเจาะแจ๊ะใจป่ะ มาลุยกันเลยสิ
ข้าจะสูบพลังเจ้า และพลังของแพนด้าทุกตัวในหมู่
เอ้ ยเจาะแจ๊ะ
ในหมู่
เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะเจาะเจาะแจ๊ะ
ใน ในหมู่
เจาะแจ๊ะ
ฮ่าไอ้หมีกลัวประสาท
แต่ด้วยความที่ติดตลกนะครับ ตัวร้ายเลยโดนลดทอนเสน่ห์ลงไปจนน่าเสียดาย แต่หนังก็ยังสนุกและก็ตอบโจทย์ความสนุกความฮาได้ดีในภาคสาม ปิดเรื่องได้ดี เสียดายนะครับ บางช่วงรีบไปหน่อยถึงภาคสามจะ drop ลง เพราะว่าแน่นอนไตรภาค ภาคหนึ่ง ภาคสองทำไว้ดีเกินไป ภาคสามเลยหาประเด็นอะไรมาเล่าได้ค่อนข้างยาก แต่ก็ยังถือว่ายังทำได้ดีนะครับ แล้วก็สามารถทิ้งประเด็นไว้ทำต่อในภาคสี่ได้หลายประเด็นเลย ทั้งเรื่องของการสามารถกลับจากปรภพได้ ทั้งเรื่องของโปเป็นอาจารย์ ตามหาลูกศิษย์ ถือว่าทิ้งประเด็นไว้เล่าต่อได้นะครับ ภาคนี้มันดีตรงความสนุกล้วนๆ และเสน่ห์ตัวละครที่มากขึ้น เอกลักษณ์ของหนังที่เด่นชัดขึ้น ใช้ตัวละครได้คุ้มค่าขึ้น แค่เนื้อเรื่อง drop ลงหน่อย แต่แง่คิดที่ได้ยังเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนและภาคนี้ ห้าผู้พิทักษ์ ขโมยซีนค่อนข้างเยอะกว่าภาคก่อนๆมาก เป็นไตรภาคที่คุ้มค่า แก่การดูแบบมาราธอนมากๆนะครับ มาแบบดูแบบเรียงภาคเลย หนึ่ง สอง สาม นะครับ ส่วนภาคสี่ผมจะขอไม่คาดหวังนะครับ จะได้สนุกเหมือนภาคที่ผ่านๆมา เพราะว่าตอนดูภาคที่ผ่านๆมาก็ไม่ได้เคยคาดหวังกับแอนิเมชันฝั่ง เอ่อ ฮอลลีวูดอยู่แล้วครับ ส่วนภาคนี้ เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ นะครับ ถือว่าภาคนี้เนี่ยทำออกมาได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่เคยทำไว้ แต่ก็ไม่ได้ต่ำจนแย่นะครับ ก็แค่ต่ำประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ยังคงความสนุกแล้วก็แง่คิดที่เต็มเปี่ยมด้วยหัวใจเหมือนเคย ส่วนใครจะดูนะครับใน Netflix ยังอยู่นะครับ ภาคเดียวเลยที่ยังอยู่ แต่ตอนที่ลงคลิปไปไม่รู้ว่าเอาออกไปหรือยังนะ ส่วนวันนี้แหละครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ฟังมาถึงจุดๆนี้ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนแล้วก็ขออภัยไปด้วยนะครับ ถ้าผู้ที่ขัดหรือรีวิวไม่ดีพอ ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ส่วนตอนนี้ก็ง่วงนอนแล้วนะครับ ตอนตีห้าแล้วขออนุญาตไปนอนก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไป Adios ครับ
This was the one destined to stop me.
How about you spare me the chit chat?
I'm going to take your
chit chat
in this
chitty chitty chat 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 chat
in in this
chit chat.
DreamWorks Kung Fu Panda three.
This is Master Flying Rhino's battle armor.
Wonder what this does. I should pull it.